ก่อไฟจะย่างหมูแล้วเพื่อนๆ ไอ้พ่อใหญ่เบลล่า เอาหมูเนื้อเอ้ยหมูย่างให้แล้วค่ะ รอกิน <laughs> ดื่มวินรอ Thank you darling thank you ว่าจะกินข้างนอกเพื่อนๆฟ้าร้อง รีบเข้ามาในบ้าน เหลือวินพอได้ ดื่มแก้ม หมูย่าง
Mm.
ป้านั่งรอกินอย่างเดียว ก้นเอาเลย
Go.
ก้นอีกเย็นโอ้ย เพื่อนๆ น่ากลัวฟ้าร้อง พ่อบ้านเอาไอครีม ช็อกโกแลตมาเสิร์ฟค่ะ ไอตรงโน้นนะเพื่อนๆที่เป็นหัวแหลมๆเนี่ยมันเป็นน้ำบาดาลนะสมัยก่อน มันไม่มีน้ำประปาเขา ทำมาจากแม่น้ำนี่ค่ะ สมัยนี้สะดวกสบายมีน้ำ ประปาแล้ว ป้าไม่ชอบนะไอครีมช็อกโกแลต แต่ขัดใจไม่ได้ค่ะเขาเอาอะไรมาเสิร์ฟก็กิน ไปขัดใจเดี๋ยวพ่อจะ พูดยาวค่ะ วันอาทิตย์จะกลับไปทำงานแล้วค่ะ มากินข้าวที่บ้านพัก มีปลาวันนี้เพื่อนๆจะเก็บ ปลากินค่ะนี่ปลาหิวเลย <laughs> จะ
Jag tänker alltid på sig benfisken.
กินก่อน ปลา จะกินเป็นเมี่ยงใส่พริก จะได้เผ็ดๆ
Prova fisk såna, ända tills de klär ben.